เห็นเอวบางๆของพี่ส้ม มีเคล็ดลับไหมคะแบบหน้าท้องอยากหน้าท้องเหมือนพี่ส้มบ้าง
อ๋อช่วงนี้เล่นกีฬาไม่เรียกว่ากีฬามั้งเล่นพิลาทิสค่ะช่วงนี้ออกกำลังกาย
ช่วยได้เยอะใช่ไหม
มากค่ะ
เจ็บไหมคะพี่ส้มแบบเวลาแบบ
ไม่ไม่ไม่เจ็บไม่เจ็บ
มันดูแบบบิดตัวแบบ
ไม่มันก็ มันเหมือนใช้ร่างกายเราเป็นน้ำหนักอ่ะมันก็เลยแบบเพราะฉะนั้นมันจะเหมือนแบบมันจะไม่ได้หนักจนเกินไปเหมือนเวลาสมมติว่าเราน้ำหนักแบบ40โลแล้วเราไปยกน้ำหนัก80โล
อ่า
มันก็ ยากถูกปะเพราะว่าตัวเราเล็กแค่นี้แต่ว่าอันนี้ด้วยความที่เราอ่ะออกกำลังกายด้วยน้ำหนักของตัวเองห้อยโหนใดๆมันคือน้ำหนักของตัวเองเพราะฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่เหมือนเหมาะกับตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันใช้สมาธิสูงด้วยใช่ไหม่
ใช เวลาไปเล่นหลายคนก็อาจจะรู้สึกว่าอะไรการออกกำลังกายค่อยๆเปลี่ยนท่าไปเปลี่ยนท่ามา อันนี้มันช่วยได้ขนาดนั้นเลยเหรอ แต่อยากจะบอกว่าเวลาเล่นทีมันเหมือนออกกำลังภายในมากๆค่ะ เพราะว่าเหงื่อนี่แบบจะซึมทั้งๆที่แบบทั้งๆที่ไม่ได้ขยับร่างกายเยอะเลยนะ ขยับร่างกายนิดเดียวแต่แบบโฟกัสสุดๆเหมือนแบบเหมือนทำสมาธิมากๆอะไรเงี้ย
อ่า อ๋อก็คือสำหรับคนที่ไม่ชอบฟิตเนสเนี้ยก็พิลาทิสก็คืออีกตัวเลือกหนึ่ง
ใช่ ใช่ เพราะว่าเราเป็นคนไม่ชอบการออกกำลังกายเลยค่ะ
อ่า
แล้วก็พอมาเจอพิลาทิสก็รู้สึกชอบ พอรู้สึกว่า เอ้ยพอเราเจอทางมันก็ทำให้เรา แบบสามารถไปออกได้มากขึ้นโดยที่เราไม่ขี้เกียจอะไรเงี้ย เพราะบางทีเราไปแบบออกอะไรที่มันแหกมากๆ
อ่า
แล้วมันไม่ตรงจริตเราอ่ะ
เข้าใจ <laughs>
มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าไม่อยากไปไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยใช่ใช่ก็เป็น feel นั้น
ขี้เกียจเนาะ อ๋อ
ปีนี้ก็ได้เจอพิลาทิสก็รู้สึกดีใจที่ได้ค้นพบมัน
เป็นตัวเลือกหนึ่งสำหรับคนขี้เกียจออกกำลังกาย
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออ
ลองดูค่ะเผื่อชอบค่ะ